ท่านสุเชษฐ์ท่านสุเชษฐ์มารับลูกแล้วท่านสุเชษฐ์ท่านเชษฐ์ทำยังไงครับท่านสุเชษฐ์ท่านสุเชษฐ์ท่านสุเชษฐ์หลอกหลอกครับยิงยิงยิงโอ้ วิ่งเรา วิ่งเราครับ นะครับ ยังไงเอาละครับโอ้โหของเปลี่ยนตัวนะครับ เอาละครับเปลี่ยนตัวนะครับต้องยังไงครับท่านสุชาติไม่พ้นนะครับไม่พ้น โอ้โหไม่เป่าเองนะตอนนี้นะครับไม่เป่า นี่ถ้าเราถ่ายรูปเอาละครับ
เคลียร์ไปโอ้ยไม่ยังไม่เสียครับไม่เสียครับเอาละครับ
ท่านวุฒินี่ท่านวุฒินี่พ่อเลี้ยง
อ๋อ
พ่อเลี้ยงนะครับเอาครับท่านสุชาติ
ท่าน พันตำรวจเอก
ท่านสุชาติ
กำลังเลี้ยงไปครับทีมสหภาพทางธนาคารทองคำกำลังเลี้ยงไปส่งกลับมาหลังโอ้สกัดได้นะครับโอ้โหตอนนี้ท่านอยู่ลูกอยู่กับท่านจตุพรนะครับจตุพรกำลังเลี้ยงไปนะครับอยู่กลางสนามพอดีเลยนะครับส่งมาให้ท่านวรวีนะครับโอ้โหเอาละ
ท่านปวีทำยังไงครับ
ท่านวรวีกำลังจะจดจ้องจะส่งเอาส่งให้ท่านวีรการนะครับวีรการรับลูกส่งไปให้ท่านนายกนรินทร์พงศ์นะครับส่งกลับคืนมาให้ท่านวรวีวรวีส่งไปให้จตุพรนะครับจตุพรกำลังจ้องอยู่กำลังจะยังไงส่งไปให้ท่านวิเชษฐ์ครับโอ้โห
โอ้โหสกัดได้ พลาดนะครับเอาละไปเข้าจังหวะของท่านวิเชษนะครับท่านวิเชษกำลังรับลูกแล้ว ไม่ผ่านนะครับ ท่านสุเชษฐ์ท่านสุเชษฐ์มารับลูกแล้วท่านสุเชษฐ์ท่านเชษฐ์ทำยังไงครับท่านสุเชษฐ์ท่านสุเชษฐ์ท่านสุเชษฐ์หลอกหลอกครับยิงยิงยิงโอ้ วิ่งเราวิ่งเราครับ นะครับ ยังไงเอาละครับโอ้โหของเปลี่ยนตัวนะครับ เอาละครับเปลี่ยนตัวนะครับต้องยังไงครับท่านสุชาติไม่พ้นนะครับไม่พ้น โอ้โหไม่เป่าเองนะตอนนี้นะครับไม่เป่า นี่ถ้าเราถ่ายรูปเอาละครับ